<laughs>
ถ่ายคลิปตอนพี่
เอ้ย มีเด็กน้อยเข้ามาหานะคะ เมื่อคืนเพิ่นไปนอนหลับ เพิ่นเลยบ่ได้มานำหมู่
ไม่ได้มากับเพื่อน
เออ ไม่ได้มากับเพื่อน ไม่เป็นไร ย่าถามหาหนูอยู่
ย่าจ๋า
จ้ะ
เบิกเงินหน่อย 100
<laughs> พี่น้องเอ้ย เข้ามานี่ เออ เข้ามานี่ มาเบิกเงินพะนะ <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะ บัดนี้เงิน เดี๋ยวนะคะ วันนี้ซ้อมละครแต่เช้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
เป็นเวลาเท่าไหร่
เขาเริ่มตั้งแต่ 9 โมง 30 ค่ะ แต่ว่าหนูมา 10 โมงครึ่ง เพราะว่าหนูหัวก็ตื่น
หัวก็ตื่น ทำไมไม่นอนนี่เมื่อคืน
ไม่รู้
ไม่รู้
อยู่
โอ้ย จะเป็นเพิ่นยุ่งคัก เพิ่นเอ้ย
หัวเพิ่นน่ะอยู่
คนไม่ได้ยุ่งนะคะ แต่หัว
หัวค่ะ
หัวยุ่ง
ย่าแตงจะ 70 แล้วนะคะแม่แม่
65 แล้วนะคะ
ย่าแตงจะ 70 แล้วนะคะแม่แม่ หายใจไม่อิ่ม
กินข้าวยังนี่
ยังเลยจ้ะ
เออ
หิวไหม
หิวอยู่ค่ะ ก็เลยมาเบิกเงิน
หนูจะกินอะไร
เราจะไปซื้อขนมกิน
อ๋อ
ฝากซื้อไข่หน่อยสิ
เอารถมาไหมนี่ จักรยานมาไหมนี่
ไม่ได้เอามาค่ะ เอามอไซค์มา
เฮ้ย
มอไซค์พี่โอ
ไข่สิบ่
เอา เมื่อคืนหนูเอามอไซค์พี่โอนจอดนู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ล็อกคออย่างดี
อ๋อ
โอ้ ล็อกคออย่างนี้
เอาเข้าบ้านอย่างดี
ถ่ายคลิปตอนพี่
เอ้ย มีเด็กน้อยเข้ามาหานะคะ เมื่อคืนเพิ่นไปนอนหลับ เพิ่นเลยบ่ได้มานำหมู่
ไม่ได้มากับเพื่อน
เออ ไม่ได้มากับเพื่อน ไม่เป็นไร ย่าถามหาหนูอยู่
ย่าจ๋า
จ้ะ
เบิกเงินหน่อย 100
<laughs> พี่น้องเอ้ย เข้ามานี่ เออ เข้ามานี่ มาเบิกเงินพะนะ <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะ บัดนี้เงิน เดี๋ยวนะคะ วันนี้ซ้อมละครแต่เช้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
เป็นเวลาเท่าไหร่
เขาเริ่มตั้งแต่ 9 โมง 30 ค่ะ แต่ว่าหนูมา 10 โมงครึ่ง เพราะว่าหนูหัวก็ตื่น
หัวก็ตื่น ทำไมไม่นอนนี่เมื่อคืน
ไม่รู้
ไม่รู้
อยู่
โอ้ย จะเป็นเพิ่นยุ่งคัก เพิ่นเอ้ย
หัวเพิ่นน่ะอยู่
คนไม่ได้ยุ่งนะคะ แต่หัว
หัวค่ะ
หัวยุ่ง
ย่าแตงจะ 70 แล้วนะคะแม่แม่
65 แล้วนะคะ
ย่าแตงจะ 70 แล้วนะคะแม่แม่ หายใจไม่อิ่ม
กินข้าวยังนี่
ยังเลยจ้ะ
เออ
หิวไหม
หิวอยู่ค่ะ ก็เลยมาเบิกเงิน
หนูจะกินอะไร
เราจะไปซื้อขนมกิน
อ๋อ
ฝากซื้อไข่หน่อยสิ
เอารถมาไหมนี่ จักรยานมาไหมนี่
ไม่ได้เอามาค่ะ เอามอไซค์มา
มือ
มอไซค์พี่โอ
ไข่สิบ่
เอา เมื่อคืนหนูเอามอไซค์พี่โอจอดนู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ล็อกคออย่างดี
อ๋อ
โอ้ ล็อกคออย่างนี้
เอาเข้าบ้านอย่างดี